อ้าววันนี้ผมอยู่กับอะไรนะเทล่า
ฮะ
รถอะไรนะ
เนต้าเนต้า
NETA รถไฟฟ้านะผู้ชม
ใช่แล้ว
รถไฟฟ้าว่าสวยนะแต่คนขายสวยกว่ารถ
นี่
<laughs>
อวยกันอวย
อ่ะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูนี่
อวยกันหน้าดูเลยเพื่อน
NETA นะครับราคาเริ่มต้นที่สี่แสนเก้าเก้าก็ห้าแสนแล้วครับ สวยข้างนอกข้างในนะ ก็ประหยัดเนาะถ้าคุณแบบ อยากจะประหยัด อยากจะเข้าสู่วิวัฒนาการของโลกที่ก้าวไปข้างหน้านะผมก็คงจะต้อง NETA นี่แหละครับ เพราะราคาไม่แรงเนาะถ้าเป็นตัวอื่นมันล้านกว่าท่านผู้ชม NETA นี่มันจับต้องได้นะครับ อยู่ที่ห้าแสนนะ ผ่อนพันหนึ่ง แล้วเขาก็มีบริการหลังการขายเนาะเอารถเก่ามาประเมินได้นะครับ ครบวงจรเหมือนกันนะ ก็ถ้าสนใจนะตอนนี้เขามาตั้งบูธอยู่ที่ เขามาตั้งบูธอยู่ที่โลตัสท่านผู้ชมกี่วันครับเนี่ย
ถึงวันที่สิบเจ็ด
หมดวันที่สิบเจ็ด ถ้าเลยสิบเจ็ดนี้ไปก็ น่าจะ Friday หรือไม่ก็ที่ศูนย์เลยเนาะศูนย์อยู่สายนอก
มีรถ test drive ด้วยนะ
ศูนย์อยู่สายนอกท่านผู้ชม อ่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกท่านผู้ชมไหมครับ
อ่าฝากเลยค่ะฝากเลยค่ะ ฝากเลยเร็วๆสิ
พนักงานอายเขินไม่รู้จะพูดอะไรแล้วท่านผู้ชม <laughs> เอาเป็นว่าท่านผู้ชมอยากมาดูรถมาที่โลตัสอ่ามาที่โลตัสนะครับ
เอาเร็วๆเร็ว
แล้วท่านผู้ชมก็จะมาพบกับรถตัวเป็นๆเลยเนาะสามรุ่นเนาะ
ๆใช่ใช่
สามรุ่นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มีมีรุ่นเดียวแต่มีมีตอนนี้มีสามสีเนาะใช่
เอาสามสีเหรอ สามสีครับคือราคามันจับต้องได้ท่านผู้ชมประมาณห้าแสนทอนพันหนึ่งอะ
มีรถ test drive ให้ด้วย
แล้วก็มีทดลองขับได้อะไรได้เนาะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันก็ล้านกว่าเพื่อนผมออกมาล้านกว่า แต่ถ้าท่านผู้ชมแบบเอออยากทดสอบอยากลองวะก็ลองมาลองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วบริการหลังการขายเป็นไง
บริการหลังการขายเหรอก็ของเรามีศูนย์
ของเราก็คือ
service ให้ด้วย
ศูนย์ service ให้ด้วยแบตเตอรี่มีเปลี่ยนพร้อม
ใช่อยู่ข้างเราเลย แบตเตอรี่ก็มีรับประกันให้มอเตอร์กับแบตเตอรี่รับประกันให้แปดปีหรือหนึ่งแสนแปดหมื่นโลอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน
อ่ากี่ปีอ่ะ โหแบตเตอรี่แปดปีนะผู้ชมไม่ใช่ว่าหกปีเหมือนที่เขาเรารู้กันนะแปดปีนะ ก็เราก็สามารถที่จะ มาใช้บริการแล้วเขาดูแลเนาะดูแลตลอด ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชมลองมาตัดสินใจดูนะครับ ผมว่าโอเคอยู่อะ สำหรับ อะไรนะเทล่าเนาะ
เนต้า
NETA เอาเนต้าเนต้า
ใช่ ต้า
สำหรับคนรุ่นใหม่แล้วสำหรับยุคใหม่ของ ของโลกเราด้วยเนาะที่พัฒนาการไปถึงรถไฟฟ้าแล้วอะ
บ้านเราเยอะมาก
โอเคเนาะท่านผู้ชมแล้วมาเจอกันนะครับที่โลตัสเนาะสาขาอุตรดิตถ์
ใช่ค่ะ
อ่าพนักงานขายชื่อ พนักงานขายเราเอาเอาแบบว่าพนักงานขายเราเนี่ยสะอาดเพราะว่ามีอย.ชื่ออะไรนะ
ออย อ้อยค่ะ
อ่าแม่มีอย.
เออติ๊กติ๊ก
มาเจอกันครับท่านผู้ชมมาเจอกันครับ
ใช่มีออยถูกต้อง ติ๊กนะคะ